ถ้าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่น้องสร้อยล่ะ ก่อนทิ้งตัวลงนอนในช่วงฤดูฝน ให้เราสำรวจที่หลับที่นอนกันไว้ให้ดี ปกติน้องสร้อยเหลืองจะรักสงบ มาดูลีลาการสะบัดหาง เพื่อข่มขู่ให้เราล่าถอยออกไป
คนจะหลับจะนอน ไม่ใช่สิ งูจะนอนก็มากวนอยู่ได้
นับว่างูน้องสร้อยเป็นงูที่ดื้อต่อการเข้าจับกุม
นึกว่าขายไอติม
สุดท้ายก็ใช้ที่คีบใบไม้หนีบตัวได้สำเร็จ น้องสร้อยเหลืองไม่มีพิษ ถ้าถูกกัดก็จะมีแค่รอยฟันเล็กๆ